สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หนูๆ ลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ โอ้ยวันนี้ลมหนาวก็กลับมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลมหนาววีวีกลับมาอีกแล้ว แต่ก็ดีเนาะมันไม่ร้อน ขนาดนี้แหละกำลังสบายเนาะ ก็วันนี้ก็จะมีผู้ปกครองมารับถึงบ้านเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เลยจะมาคอนเฟิร์มน้องนกค่ะ มาคอนเฟิร์มน้องนกว่า เป็นยังไงก่อนที่จะส่งถึงมือผู้ปกครองนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับนกบ้านน้องปลื้มนะคะ อย่างที่เคยเรียนให้ทราบนะคะ ว่านกบ้านน้องปลื้มจะไม่ใช้หลอดไก่ จะไม่ใช้ไส้ไก่ค่ะ เราจะใช้หลอดสลิงเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่ว่าจะตัวน้อยตัวเล็กตัวใหญ่ เราจะใช้เนี่ยค่ะ หลอดสลิงเท่านั้นนะคะ ไสลิงหรือหลอดสลิงนั่นแหละค่ะ การป้อนในแต่ละครั้ง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลหรอกค่ะว่า น้องนกจะติดเชื้อในกระเพาะอาหาร ไม่มีค่ะ ไม่มีแน่นอนนกบ้านน้องปลื้มไม่เคยมีค่ะท่านผู้ชมค่ะ การป้อนนะคะ นี่คือน้ำร้อนนะคะท่านผู้ชม ป้อนเสร็จแล้วก็มาจุ่มล้าง มันไม่เหมือนไส้ไก่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ยายเป็นคนที่แอนตี้กับไส้ไก่มากค่ะ ไม่เหมือนกันเนี่ยใช้หลอดสลิงค่ะ ป้อนเสร็จเราสามารถจุ่มน้ำร้อนลวกได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลหรอกว่าจะติดเชื้อ ค่ะ ก็วันนี้ก็น้องจันฉายก็จะมีผู้ปกครองมารับแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็มารับถึงบ้านเนาะ ผู้ปกครองก็มารับถึงบ้าน แล้วก็จะมาคอนเฟิร์มให้ดูค่ะว่า สุขภาพน้องเป็นยังไงนะคะ จันฉายเนี่ยก็เป็น lutino pearl นะคะท่านผู้ชมค่ะ lutino pearl pied ค่ะ เห็นปลายหางไหมคะ สีขาวค่ะ สามเด้งเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ lutino pearl lutino pearl pied สวยๆค่ะ สำหรับน้องบ้านน้องปลื้มนะคะ แต่ละรอบแต่ละรอบ ก็จะมีมาให้ค่ะ บางครั้งก็สองตัวมั่ง บางครั้งก็ตัวเดียว บางครั้งก็ไม่มีเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยิ่งเวลาเราตั้งใจมากๆนะ มันจะไม่มีมาให้เลยล่ะค่ะ สำหรับผู้ปกครองท่านนี้ท่านก็สายตาดีมากเลยค่ะ เพราะว่ายายอัพโหลดแล้วก็ไม่เห็นมีใครสนใจเนาะ ไม่ค่อยมีใครสนใจตอนมันเป็นเด็กๆน้อยๆเพราะว่าลายไม่ออก แต่ว่าผู้ปกครองของจันฉายนี่คือเขาจิ้มไว้ตั้งแต่น้องเป็นเบบีเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ได้มาแล้วก็สมใจเลยค่ะท่านผู้ชม ก็จะมาคอนเฟิร์มนะคะ เพราะว่าน้องยังกินอยู่นะคะ ยังกินอาหารลูกป้อนอยู่ค่ะ ก็เข้าสู่วัยหัดแทะกินเองได้นะคะ แต่ว่าเราก็ยังป้อนเสริมนะคะ เป็นวัยที่กำลังจะอยากบินค่ะท่านผู้ชม เขาก็เลยไม่ค่อยจะกิน <coughs> มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาไม่ค่อยกินค่ะ แต่คนเลี้ยงนะคะ แม่นมก็จะมีวิธีจัดการในการป้อนน้องค่ะ ทำยังไงน้องถึงจะได้สารอาหารครบประมาณนี้นะคะ อย่างน้อยๆน้องก็ต้องได้ประมาณยังไม่มีก็ประมาณ4 ซีซีนะในกระเพาะในช่วงเวลาที่เขากำลังแบบหัดบิน อยากบิน นกที่เข้าสู่วัยหัดแทะ เขาก็อยากจะบินค่ะ กำลังหัดบิน เพราะนั้นน้ำหนักเขาก็เลยต้องเบาค่ะ พอเบาเขาไม่กินเนาะเขาไม่กินน้ำหนักเขาจะเบาแล้วเขาก็จะบินโฉบไปโฉบมาสบายชิวๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาลูกมา ตัวอื่นน่ะร้องหิว หมัมลูกหมัม สำหรับน้องจันฉายนี่ก็จะรันไปที่8 ซีซีนะคะ การป้อนน้องก็คือน้องเป็นคุณหนูค่ะ คุณหนูคุณหนูค่ะ เป็นอะไรที่นิ่มนวลนุ่มนิ่มมากเลยค่ะ เป็นคุณหนู พูดง่ายๆคือเป็นคุณหนูเป็นผู้ดีประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ นกแต่ละตัวเขาก็มีนิสัยเฉพาะตัวของเขาเนาะ จะมาทำอะไรแบบแรงๆไม่ได้นะคะ เขาไม่พอใจค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้องเบามือค่ะ นี่ค่ะ พอป้อนน้องเสร็จแล้วก็ล้างค่ะ ล้างเนี่ย ล้างหลอดเนี่ย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ ว่าเรื่องติดเชื้อในกระเพาะอาหารน่ะ ยากมากนะคะสำหรับนกบ้านน้องปลื้ม <laughs> เนี่ย อร่อยไหม รันไป8 ซีซีแล้วนะ อันนี้ผู้ปกครองจะมารับน้องแล้วนะลูกนะ ให้ค้ำให้คูณนะลูกเด้อ ไปถึงนู่นก็อย่าดื้อนะ นุ่มนวลเหลือเกินค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทิชชู่อยู่บ้านใช้เปลืองกับคุณนายคุณหนูนี่แหละค่ะ <coughs> วันนี้ก็กลับมาเย็นอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ อากาศเย็น พออากาศเย็นก็จะ เสียงก็จะแหบๆแห้งๆเนี่ยค่ะสำหรับน้องจันฉายนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี สมบูรณ์ทุกอย่างค่ะ กินดีขี้แซบนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถามว่าทำไมทุกครั้งที่ยาย ก่อนที่จะส่งถึงมือผู้ปกครอง ของน้องนกนะคะ แต่ละตัว ทำไมยายจะต้องมา confirm ยายก็มีเหตุผลบางอย่างนะคะ ที่จะต้องมา confirm ให้ดูว่านกบ้านยายแข็งแรง นกบ้านน้องปลื้มแข็งแรง ยายจะไม่ส่งนกป่วยไปให้ใครทั้งสิ้นค่ะ ถ้ารู้ว่านกของยายป่วย ยายขอคืนค่ะ เพราะว่ายายรับประกันได้ว่าก่อนที่ยายจะส่ง นกยายแข็งแรงดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูแววตานะคะ น่าเบอร์ไหมคะ ยายเคยโดนมาค่ะท่านผู้ชม หากินด้วยความซื่อสัตย์ และจริงใจต่อลูกค้า ทั้ง ก่อนการส่งและหลังการส่ง ใดๆก็คือยินดีให้คำปรึกษาทุกๆอย่างนะคะ แต่ ขอว่าอย่ามาหัวหมอ ยายรู้ทัน แต่ยายรู้ทัน แต่ยายจำใจ เพราะว่ามันคือนกของยาย เพราะว่ามันคือลูกหลานของยายค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะ ก็นี่แหละค่ะ มา confirm ให้ดูว่านกบ้านยายแข็งแรงดีทุกๆครั้งค่ะ ก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้า ก่อนที่จะส่งถึงมือผู้ปกครองนะคะท่านผู้ชมค่ะ เรายินดีส่งมอบความสุขให้กับคนที่รักนกค่ะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูนกบ้านน้องปลื้มค่ะ กินแล้วออกกำลังกายหน่อยไหม ออกกำลังกายหน่อยไหม เนี่ยค่ะ ถ้าป้อนเสร็จมีเวลายายก็จะมาทำการให้เขากระพือปีกฝึกบินเล่นๆ จันฉาย อากาศมันหนาวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าจะเช็ดตัวล้างตัวอาบน้ำให้น้อง พอไปส่งผู้ปกครองก็จะได้หอมๆอุ้ยพูดเหมือนเด็กอนุบาลค่ะท่านผู้ชมค่ะก่อนที่ผู้ปกครองจะมารับก็ต้องอาบน้ำปะแป้งหอมๆให้ผู้ปกครองได้ชื่นใจเวลามารับน้อง <laughs> แต่วันนี้อากาศหนาวค่ะท่านผู้ชม อากาศมันเย็นเย็นลงมาแบบ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเราเป็นห่วงน้องนกค่ะท่านผู้ชม ยังไงก็สวยละค่ะเพชรก็คือเพชรใช่ไหมจันฉาย อุ้ย ขี้ใส่มือยาย อุ้ยเลอะเดี๋ยวต้องเช็ดให้ก่อนค่ะ ว้ายอย่าซนสิ หืม อันนี้ก่อนเดี๋ยวโอ้ เราเป็นห่วงน้องไม่ได้กินเหรอลูกเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินนะคะ โอ้จะไปแล้ว ก็จะเลอะๆหน่อยค่ะเพราะว่าคุณเขากระพือปีกมาดูสิเนี่ย ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาคอนเฟิร์มให้ดูนะคะว่า น้องจันฉายสุขภาพแข็งแรงดี นกทุกตัวของยายนะตอนนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดีทุกตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะยายเลี้ยงมากับมือยายย่อมรู้นิสัยของนกแต่ละตัวแต่ละตัวนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ